ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบเสรีในปัจจุบันทำให้ตลาดการลงทุนมีความสัมพันธ์และมีช่องทางในการบริหารเงินออมเพิ่มมากขึ้น การบริหารเงินออมให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจโดยควบคุมความเสี่ยงจากการลงทุนให้อยู่ในระดับที่รับได้ถือเป็นเรื่องที่ยากยิ่งขึ้นทุกวัน ในขณะที่วิกฤตเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อตลาดการลงทุนทำให้ราคาหุ้นผันผวนดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ในระดับต่ำ การถือครองสกุลเงินเริ่มมีความเสี่ยง ทองคำกลับเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในระดับสูงต่อเนื่องในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยเหตุที่ทองคำมีประโยชน์ในฐานะเป็นโลหะสื่อกลางแห่งการแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งทองคำถูกสำรองไว้เป็นทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเพราะมีมูลค่าในตัวเองผิดกับเงินตราสกุลต่างๆที่อาจเพิ่มหรือลดได้ทองคำจึงถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเก็งกำไรของตลาดการค้า ประกอบกับคุณสมบัติในการป้องกันเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นจากราคาพลังงานและอาหารในตลาดโลกทำให้นักลงทุนเริ่มหันมาสนใจลงทุนในทองคำทำให้มีสัดส่วนในการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดส่งผลให้พฤติกรรมในการซื้อขายทองคำมีการปรับเปลี่ยนไป
จริงๆเราเราเราต้องการบริการลูกค้าให้มันกว้างขวางเพราะว่า สิบสาม ร้านทองที่เป็นผู้ถือหุ้นนะครับส่วนใหญ่เป็นรายใหญ่และก็เป็นผู้ค้าส่งนะครับเรามีลูกค้ากระจายไปทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราหวังว่า กระจายหุ้นส่วนกระจายไปให้ลูกค้ากับบริษัทแล้วก็ทำให้บริการ นักลงทุนนี่สะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จริงๆว่าเราเรามีฐานลูกค้ามันมีทั่วประเทศนอกจากว่าลูกค้านี่ส่วนหนึ่งก็เป็นร้านค้าส่ง นะครับเพราะร้านค้าส่งเรามีลูกค้ากระจายอยู่ในต่างจังหวัดทุกแห่งอยู่แล้วนะก็แล้วก็ผ่านทาง ผู้ขายส่งนี่เข้ามาทาง จี ที Wealth ก็ทำให้ ตลาดเราเราโตขึ้นมาเนื่องจาก จี ที Wealth นี่เราเปิดช้ากว่าคนอื่นนะครับ คนอื่นนี่เปิดไปแล้วประมาณใกล้ๆ เกือบจะเกือบจะปีหนึ่งแล้วเพิ่งเปิดแล้วเปิดทีหลังเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายลูกค้าให้ทั่วถึงนะครับ แต่เวลานี้ จี ที Wealth เราก็เราก็แซงคิวขึ้นมาอยู่ระดับต้นๆแล้วนะครับแรกๆที่เราเปิดมาเรายังขาดทุนอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ปลายๆตอนนี้เราอยู่ ต้นๆแล้วครับ
บริษัท จี ที Wealth Management จำกัด ได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าภายในประเทศ และต้องการก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำนายหน้าซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างมืออาชีพ บริษัท จี ที Wealth Management จำกัด ดำเนินกิจการเป็นตัวแทนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า โดยเป็นสมาชิกบริษัทตลาดอนุพันธ์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หมายเลข หกสิบสี่ และได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ด้วยทุนจดทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ด้วยประสบการณ์และความชำนาญจากการดำเนินธุรกิจค้าทองคำแท่งและรูปพรรณมากกว่า ห้าสิบ ปีของผู้ถือหุ้นจาก สิบสาม ห้างทองของบริษัท และผู้ค้าโลหะเงินอีกหนึ่งบริษัท ด้วยการผนึกกำลังของกลุ่มผู้ค้าทอง สิบสาม ห้างทอง บริษัทห้างขายทองจินหัวเฮงจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล เลี่ยงเส่งเฮงพาณิชย์ บริษัทรอยัลคลาสสิกโกลบูเลียนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล หลู่ช้างฮวด บริษัทหลู่ช่างเฮงเฮงฮวดจำกัด บริษัททองพัดโกลแอนด์ซิลเวอร์จำกัด บริษัทซินคีเชียงค้าส่งจำกัด บริษัทห้างขายทองทองใบเยาวราช หนึ่งเก้าแปดแปด จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างทองหนำเชียง บริษัทไฟโกลจำกัด บริษัทห้างทองสินเจี้ยเชียงจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างทองทองสวย บริษัททองสุโขทัยผ่านจำกัด และหลังจากตลาดเปิดให้มีการซื้อขาย Silver Futures จี ที Wealth Management ได้ผนึกความร่วมมือจากผู้ถือหุ้นใหม่ที่เชี่ยวชาญในตลาดโลหะเงินจากบริษัท โบวินฟิวเจอร์ส จำกัด
บริษัท จี ที Wealth Management เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยห้างค้าทองใหญ่ใน สิบสาม สิบสาม ร้านในเยาวราชนะฮะซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็มีประสบการณ์ยาวนานมาละนะฮะบางร้านก็ ห้าสิบ ปี บางร้านมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเป็นสมาชิก และเป็นกรรมการในสมาคมค้าทองคำนะครับซึ่งก็เลยทำให้เราเชื่อว่าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการซื้อขายทองคำ นะฮะในในตลาดฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งเ เราก็มีจุดมุ่งหมายที่จะเน้นการพัฒนาคุณภาพของด้านการบริการของเราอะนะฮะให้เป็นที่ถูกใจลูกค้าการให้ข้อมูลของเราต้องรวดเร็วแม่นยำยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็การพัฒนาในปีถัดไปเนี่ยเราพยายามที่จะ ได้ license ตราสารอนุพันธ์ ให้ครบทั้งหมด ข้อดีของ Gold Future นะครับหนึ่งก็คือว่า Gold Future สามารถทำกำไรได้ทั้งราคาทองคำมีทิศทางขาขึ้นและขาลงนะฮะสอง Gold Future เนี่ยใช้เงินลงทุนน้อยนะฮะเป็นการวางหลักประกันเท่านั้นครับสามการกำหนดราคาของ Gold Future เนี่ยเป็นการใช้ราคาตลาดขึ้นอยู่กับปริมาณ bid หรือ offer ที่เสนอซื้อขายเข้ามานะครับสี่ Gold Future เนี่ย มีสภาพคล่องในตลาดสูง แล้วก็การชำระราคาเชื่อถือได้นะครับห้า Gold Future ไม่มีความจำเป็นจะต้องส่งมอบทองคำจริงนะฮะใช้วิธี cash settlement หรือ ตัดราคาชำระกัน
บริษัท GT Wealth Management จำกัด มีจุดมุ่งหมายที่จะมุ่งเน้นในการให้ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว ตรงประเด็น และทันต่อเวลา ผ่านเว็บไซต์อันทันสมัย และการบริการของพนักงานที่มุ่งมั่นในการให้บริการ และดำเนินงานแบบมืออาชีพ GT Wealth Management เราพร้อมมอบคุณภาพการบริการในการเป็นนายหน้าการซื้อขายแบบมืออาชีพ